ท่านผู้ชมคะห่อกระท้อนแบบง่ายๆด้วยวัสดุเหลือใช้ค่ะก้นพัดลมค่ะปลอดภัยและประหยัดค่ะห่อในที่สูงนะคะสนใจไหมคะมาค่ะเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะเราจะเว้นช่องนี้ให้เป็นช่องว่างนะคะเพื่อที่เราจะเอาหนังยางแล้วก็ถุงพลาสติกหรือว่าปากถุงลงมาตรงนี้นะคะเราจะไม่เอาตรงนี้ขึ้นไปชิดด้านบนนะคะถ้าเราเอาขึ้นไปชิดปากนะคะจะไม่มีช่องว่างเนาะระหว่างปากขวดกับท่อแป๊บ
ยายน้อยจะมาทำที่ห่อกระท้อนด้วยขวดน้ำอัดลมนะคะท่านผู้ชมเมื่อเพื่อนขอมาให้ทำวิธีห่อให้ดูหน่อยค่ะยายน้อยก็เลยจัดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะว่าตั้งแต่การทำที่ห่อจนถึงกับ นำไปห่อว่ามันสามารถทำได้จริงใช้ได้จริงนะคะอันดับแรกขั้นแรกเรามาตัดขวดกันเลยค่ะอันนี้ก็เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะเราต้องตัดเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการเฉยๆนะคะส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็จะตัดออกยายน้อยจะเอาประมาณนี้นะคะตัดเลยค่ะ เดี๋ยวยายน้อยจะตัดออกเลยนะคะ เดี๋ยวยายน้อยหยุดก่อนดีกว่าเนาะ มีดตัดไม่เข้าค่ะยายน้อยก็เลยใช้กรรไกรเลยค่ะเมื่อคู่เอามีดตัดแล้วตัดไม่เข้าใช้กรรไกรนำทางค่ะมา ตัดกับยายน้อยนะคะ เราจะตัดเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะคะส่วนที่เราไม่ต้องการเราก็จะเอาออกค่ะ นี่นะคะเราจะใช้แค่ตรงส่วนนี้นะคะแล้วเราก็จะทำการเจาะรูค่ะส่วนรูเหล็กแหลมที่ยายน้อยได้ลนไฟไว้แล้วนะคะเราจะเจาะรูทั้งหมด5รูนะคะรู1รู2นี่จุด เจาะเพื่อที่จะเป็นหลักใช้เขาเรียกอะไรเป็นที่ยึดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาค่ะเหล็กแหลมของยายน้อยที่ลนไฟร้อนพอแล้วนะคะยายน้อยจะเจาะเลยนะคะเอาเจาะรู2รู2รูแรกก่อนนะคะแล้วก็เจาะ นี่นะคะเจาะเพื่อที่จะเป็นตัวยึดนะคะอันนี้นะคะ2รูค่ะ เดี๋ยวนะคะเจาะยากไปสักนิดนึงเพราะเหล็กเราไม่ร้อนแล้วเนาะนี่นะคะเดี๋ยวลนไว้อีก นี่นะคะเราได้2รูแล้วนะคะแล้วเราก็จะเอาอันนี้มาเป็นตัวยึดนะคะนี่นะคะเราจะเอามาเป็นตัวยึดหรือว่าเอามาเป็นด้ามนะคะแต่ตอนนี้เราต้องทำการ ตกแต่ง ด้ามตรงนี้ก่อนเพื่อที่เราจะเลื่อยเอาส่วนด้านนี้ออกนะคะเราจะเอาไว้แค่แถบเดียวค่ะมาเรามาดูวิธีการขั้นตอนการเลื่อยอันนี้นะคะยายน้อยจะใช้เลื่อยซึ่งเป็นเลื่อยเรียกว่าเลื่อยอะไรเราจะเลื่อยออกประมาณนี้นะคะเราจะไม่เอาทั้งหมดนะคะนี่นะคะยายน้อยจะวางเลื่อยแบบนี้เลยนะคะ จะเลื่อย เดี๋ยวยายน้อยจอดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ยังไม่เสร็จนะคะท่านผู้ชม จะเลื่อยจนกว่า สุดที่เรามาร์กไว้นะคะ ขณะนี้ยายน้อยก็เอาเหล็กลนไฟไว้ด้วยนะคะเพื่อที่เราจะเจาะต่ออีกรูนึงค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะเจาะต่ออีกนะคะเราจะเจาะแป๊บเนี่ยแหละค่ะแป๊บที่ยายน้อยเลื่อยนะคะ จะเจาะอีกรูนึงค่ะตอนนี้ยายน้อยก็เอาเหล็กลนไฟไว้ก่อนนะคะ เปลี่ยนด้านมาเปลี่ยนเป็นทางนี้อันนี้ไม่คม ค่ะ เดี๋ยวยายน้อยจอดเวลาไว้ก่อนดีกว่าค่ะ จอด เรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะคะสิ่งที่เราเลื่อยออกนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะพอเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเจาะรูอันนี้อีกทีนึงนะคะนี่นะคะเราจะมาเจาะรูเพื่อร้อยเชือกค่ะและส่วนขวดนี้เราก็จะมาเจาะรูอีกทีนึงนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาเจาะรูตรงนี้อีกทีนึงเพื่อที่เราจะยึดเชือกไว้นะคะห่างกันประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เจาะ เพื่อที่เราจะยึดเชือกนะคะอันนี้เราจะมาเจาะตรงนี้อีกทีนึงค่ะเดี๋ยวเจาะลงไปเลยโอ้ยเหล็กเรา ความร้อนของเหล็กเรา ไม่เพียงพอเนาะเดี๋ยวพยายามนิดนึงนะคะ พยายามนิดนึง พยายามรูเราต้องเอาขนาด เชือกของเรานะคะอันนี้คือเชือกของเรานะคะเป็นอันว่าน่าจะเข้าได้แล้วเนาะเชือกเราน่าจะเข้าได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเราก็เลยมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะอันนี้นะคะขั้นตอนต่อไปค่ะเมื่อเราได้อันนี้มาแล้วขวดน้ำเราก็ได้พร้อมแล้วนะคะรูสองรูรูล่างรูบนสำหรับยึดด้ามนะคะนี่นะคะสำหรับยึดด้ามนะโอเคไหมคะนี่สำหรับยึดด้าม ตรงนี้เราจะเอาเพื่อที่จะต่ำกว่าตรงนี้หน่อยนึงนะคะเพื่อที่จะต่ำเพื่อที่จะให้เขามีช่องว่างเนาะช่องว่างระหว่าง ปากขวดกับแป๊บเพื่อช่องว่างมีไว้ทำไมช่องว่างก็มีไว้เพื่อให้เราเอาหนังยางแล้วก็เอาถุงพลาสติกเป็นที่อยู่ตรงนี้นะคะเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะมา เดี๋ยวหยุด มาขั้นตอนต่อมาเราจะมามัดแล้วนะคะ มัดเชือกติดกระด้ามค่ะเห็นนะคะอึ๊บ ตรงนี้ มัดเชือกติดกระด้ามแหย่ลงไปแหย่เชือกลงไป แหย่เชือกลง แหย่เชือกลงไป นี่ มัดไว้ก่อนมัดคอคร่าวๆไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราค่อยมารูดอีกทีนึง มัดคร่าวๆไว้ก่อน อึ๊บ มัดคู่บนเสร็จแล้วเราก็จะมัดคู่บน มัดคู่ แหย่ลงไป แหย่ลงไป คราวนี้เราก็จะมามัดให้แน่น โอเค ตรงนี้เราจะเว้นช่องว่างไว้นะคะ ถามว่าเว้นช่องว่างไว้ทำไม ก็อย่างที่บอกไปเบื้องต้นแล้วเนาะอันนี้เราก็จะมาร้อยเชือกกันเลยค่ะ นี่มาค่ะ เรามาร้อยเชือกกันเลย นี่นะคะ เชือกของเราไซส์ขนาดนี้เนาะเดี๋ยวยายน้อยให้ดูนะคะ เราจะร้อยจากด้านหลังของท่อแป๊บนะคะ ร้อยจากด้านหลังนะคะ เดี๋ยว ร้อยจากด้านหลังเข้าด้านใน ร้อยมาแล้วนะคะ ด้านใน และอีกปลายหนึ่งปลายนี้เราก็จะร้อยจากขวดนะคะ ร้อยข้างในขวดนะคะ ร้อยออกด้านนอกค่ะ นี่นะคะ ร้อยออกด้านนอกแล้วนะคะ จากด้านในร้อยออกด้านนอก แล้วเราก็จะยึด นะคะ มัดขมวด ขมวด ขมวดเรียบร้อย ขมวดเรียบร้อยแล้ว นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ไปเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวยายน้อยไปเอาอุปกรณ์ก่อนค่ะ จอดไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราได้อุปกรณ์ของเรามาแล้ว ถุงค่ะ แล้วก็นี่หนังยางนะคะ เราได้อุปกรณ์มาแล้วค่ะ ส่วนด้ามนี้เราสามารถต่อได้นะคะว่าเราจะต่อความยาวของด้ามแล้วแต่ว่าต้นผลไม้ของเราไม่ว่าจะเป็นต้นชมพู่ต้นมะม่วง หรือต้นกระท้อนแต่ของยายน้อยเป็นต้นกระท้อนเนาะความสูงก็สูงมากนะคะเราจะใช้ด้ามต่อตามความยาว ความสูงของต้นกระท้อนต้นไม้ของเรานะคะ ยายน้อยจะต่อเลยนะคะ นี่นะคะด้ามเราใช้ขนาดแล้วแต่เรา แต่อันนี้ว่าด้ามเขาใหญ่ไปหน่อยนึง เดี๋ยวยายน้อยก็ต้องเสียมด้ามออกเนาะนะคะ มาเรามาลองทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีการทำค่ะเดี๋ยวยายน้อยทำให้ดูนะคะ วิธีการทำเอาหนังยางมาก่อนค่ะ หนังยางรัดลงไป หนังยางนี้จะต้องอยู่บนเชือกนะคะ เห็นไหมคะหนังยางจะต้องอยู่ทับบนเส้นเชือกนี้นะคะสำหรับหนังยางเนาะทับไว้บนเส้นเชือกค่ะ เสร็จแล้วถุงเราจะใส่ถุงลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ถุงลงไป ใส่ถุงลงไป นี่นะคะที่ยายน้อยบอกว่าทำไมเราจะต้องปล่อยช่องตรงนี้ว่างไว้นี่นะคะเพราะอะไรเพราะเราจะเอาหนังยางลงตรงนี้เอาถุงลงตรงนี้ นี่นะคะพอเอาลงไปแล้วนี่สมมุติว่ามือยายน้อยเป็นลูกผลไม้นะคะนี่ลงไปแล้วดึงเชือกนะคะยายน้อยจะดึงเชือกแล้วนะคะเห็นไหมคะพอดึงเชือกปะเราไปที่ต้นกระท้อนเราไปที่ของจริงกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองของจริงกันเลยค่ะ อ้าวจอดไว้ค่ะตอนนี้เรามาถึงการใช้งานจริงแล้วนะคะเห็นไหมคะด้ามตะกร้อเอ้ยไม่ใช่ด้ามไม้ห่อผลไม้ของเรามีมากมายหลายไซส์ค่ะนู่นเห็นไหมคะไซส์ยาวสุดคือเราจะห่อด้านบนยอดนะคะมาค่ะมาดูวิธีการของยายน้อยเลยค่ะ มาดูการใช้งานค่ะนี่นะคะยายน้อยเปลี่ยนด้ามแล้วเนาะการใช้งานหน้างานค่ะ อุ้ยยายน้อยตั้งกล้องผิดเนาะเอาไม่เป็นไรเอาแบบนี้ไปก่อนก็แล้วกันเนาะเอายายน้อยเอายางสุบไปแล้ว ถุงค่ะถุงสุบลงไปเอายางไปแล้วก็ถุงเพราะว่ายางจะต้องสุบก่อน นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมใช้งานค่ะไปห่อด้านบนกันเลย เดี๋ยวเอาเชือกมาจับก่อน เชือกนี่ความยาวจะต้องยาวเท่าด้ามไม้ของเรานะคะไปแหย่ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้วนะคะ เห็นเป้าหมายแล้วค่ะ อูบ ถึงเป้าหมายดึงเชือก ดึงเชือกแล้วนะคะ โอ้ย โอ้ย ดำของเรายาวค่ะก็เลยลำบากกับการ ดึงเชือก